สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ มาเรียนไปด้วยกัน วันนี้ก็จะมีศัพท์ง่ายและยาก แล้วก็ศัพท์สนุกสนุกนะครับ deeply deeply นะครับ แปลว่าอย่างสุดซึ้งหรืออย่างลึก I am deeply grateful to you. I am deeply grateful to you แปลว่าผมขอขอบคุณอย่างสุดซึ้ง คำพูดแบบนี้ก็ใช้สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเรา หรือคนที่มีบุญคุณกับเราอะไรทำนองนี้นะครับ I am deeply grateful to you นะครับ ก็มีความหมายเหมือนกับ thank you นั่นแหละครับ แต่ว่าประโยคนี้จะแสดงถึงความเคารพและความซึ้งใจจริงๆ โดยผู้ที่เราขอบคุณเนี่ยเขาอาจจะทำสิ่งดีๆ อย่างที่เราคาดไม่ถึงอะไรทำนองนี้ก็ได้ หรือขอบคุณผู้ที่เราเคารพนับถือนะครับ Wildly wildly อย่างรีบเร่ง My heart now is beating wildly. My heart now is beating wildly. ตอนนี้หัวใจของผมเต้นอย่างแรง หรือตอนนี้หัวใจของผมเต้นอย่างรีบเร่ง ก็คือเต้นอย่างแรง เหมือนกันความหมายเหมือนกันนะครับ My heart now is beating wildly ประโยคนี้ก็น่าจะเจอสาวที่เราถูกสเปค อย่างนั้นหรือเปล่า ก็เลยทำให้หัวใจเต้นอย่างแรง หรือไม่ก็เห็นหน้าเจ้าหนี้นะครับ <laughs> Throughout throughout โดยตลอด หรือทุกแห่ง All was silent throughout the floor. All was silent throughout the floor หมายความว่าทุกคน all เนี่ยหมายถึงทุกคนนะครับ Was silent เงียบนะ throughout ไปทั้งชั้นเลยทั้ง floor เลยนะครับ อาจจะกำลังสนุกสนานร่าเริง พอหันมาอีกทีเห็น Big Boss ยืนจ้องอยู่แล้วนะครับ All was silent throughout the floor หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยตกใจเลยเงียบเลย Transform transform เปลี่ยนแปลงนะครับ The robot can transform into a car. The robot can transform into a car. หุ่นยนต์สามารถเปลี่ยนเป็นรถยนต์ได้นะครับ อันนี้เราก็เห็นแล้วในภาพยนตร์นะครับ ซึ่งของจริงก็มีแสดงในงานโชว์รถนะครับ เขาก็เอาหุ่นยนต์เนี่ยมาทำเป็น เปลี่ยนหรือแปลงร่างเป็นรถได้นะครับ The robot can transform into a car. Community community นะครับ แปลว่าชุมชน The boy is well known in the local community. The boy is well known in the local community. เด็กคนนี้มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน คือหมู่บ้านที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ The boy is well known. Well known แปลว่ามีชื่อเสียง In the local ก็คือในท้องถิ่น community ในชุมชน ก็คือในหมู่บ้านนั้นนะครับ ก็มีตัวอย่างเด็กชาวอินเดียที่เก่งถึงขั้นอัจฉริยะเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ Sidewalk sidewalk แปลว่าทางเท้า During the bus ride, did you see any art on the road? During the bus ride, did you see any art on the road? ระหว่างที่นั่งรถมาเนี่ย คุณเห็นศิลปะบนทางเท้าไหม ศิลปะบนทางเท้าไม่ใช่ศิลปะข้างกำแพงเหมือนในเมืองไทยเรานะครับ ซึ่งเขาทำให้มันดูสวยงาม คนที่เห็นก็รู้สึกสบายตาชื่นใจนะครับ During the bus ride, did you see any art on the road? ความจริงเมืองไทยก็พยายามทำอยู่นะครับ Inspired inspired. What inspired you to do this work? What inspired you to do this work? อะไรดลใจให้คุณทำงานนี้ แสดงว่าปกติแล้วงานแบบนี้นายคนนี้เขาไม่ทำ แต่ว่ามีอะไรมาดลใจหรือเปล่า ก็เลยถามว่า What inspired you to do this work? นะครับ มีอะไรดลใจคุณให้คุณทำงานนี้ ซึ่งมันแปลกมาก อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างไว้ใช้นะครับ Estimate estimate ประมาณหรือตีราคา Could you please estimate how much this car is worth? Could you please estimate how much this car is worth? แปลว่าคุณช่วยตีราคารถนี้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะขายรถที่เราใช้แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปที่เต็นท์นะครับ เพื่อดูว่าเขาตีราคาประมาณไหนประมาณเท่าไหร่ เราก็จะได้รู้นะครับ หรืออาจจะเช็คในเน็ตก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นคำถามที่เวลาเราไปที่เต็นท์นะครับ Loneliness loneliness แปลว่าความโดดเดี่ยวหรือความอ้างว้าง Loneliness makes our hearts feel bad. Loneliness makes our hearts feel bad. ความโดดเดี่ยวทำให้เรารู้สึกแย่นะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน ไม่มีเพื่อนคุย ไม่มีเพื่อนกินนะครับ เข้าตำราเพื่อนกินหายาก <laughs> ไม่มีเพื่อนเที่ยวนะครับ Loneliness makes our hearts feel bad. ของอย่างนี้ถ้าใครไม่มีประสบการณ์ก็ไม่รู้เนาะว่ามันแย่แค่ไหน Possible possible แปลว่าเป็นไปได้นะครับ We must delete it as soon as possible. We must delete it as soon as possible. หมายความว่าเราต้องลบมันออกไปให้เร็วที่สุด อันนี้จะเป็นกรณีที่เราบางทีมีความรู้สึกแย่ๆ มีความคิดแย่ๆ เวลาจิตมันฟุ้งซ่านก็ต้องรีบลบมันต้องทิ้งมันไปให้หมดนะครับ โดยเร็วที่สุด ไม่งั้นมันจะทำให้เราเนี่ยจิตตก แต่ถ้าเราลบมันได้ลืมมันได้นะครับ จิตเราก็จะกลับมาปกติ แล้วเราก็คิดทำสิ่งอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อไปครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ